สวัสดีครับ อยากเลิกบุหรี่ไหมครับ เพราะบุหรี่ เป็นพิษต่อร่างกายและพิษต่อคนรอบข้าง บุหรี่ไม่ได้ทำลายแค่ตัวเรานะครับทำลายกับคนที่เรารักด้วย เขาเรียกว่าผู้สูบบุหรี่มือสอง ก็คือบุหรี่นอกจากว่าทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น ถุงลมโป่งพองหรือว่ามะเร็งปอดแล้วเนี่ยคนรอบข้างเราเนี่ย ที่โดนควันบุหรี่เนี่ยก็อาจได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้า เรารักคนที่เรารักอยากจะอยู่กับเขานานๆและอยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆ ก็ถ้าเลิกบุหรี่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งนายแพทย์สรรพงษ์ ฤทธิรักษา รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ท่านได้แนะนำว่ามีวิธีเลิกบุหรี่แบบง่ายๆ ไม่เปลืองเงินด้วย ก็คือเอาหญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรซึ่งได้รับการวิจัยแล้วว่าสามารถ ลดเลิกบุหรี่ได้ ถ้าใช้เป็นประจำนะครับ ก็คือเอาหญ้าดอกขาวเนี่ยประมาณ2 กรัม 2 กรัมเอามา แช่น้ำ150 หรือ 200 มิลลิลิตร ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ดื่มหลังจากรับประทานอาหารแล้ว ซึ่งฤทธิ์ของหญ้าดอกขาวเนี่ย มันจะมีผลทำให้ เกิดอาการเหมือนกับลิ้นฝาดเวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยมันจะไม่อยากสูบบุหรี่มันก็จะค่อยๆลดลงไปได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอ เสกสรรเนี่ย ขอโทษแต่ไม่ใช่ครับคุณหมอสรรพงษ์เนี่ยก็ได้บอกว่า คนเป็นโรคหัวใจหรือโรคไตเนี่ย คือเวลาใช้เนี่ยอย่าใช้เยอะหรือไม่ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน แต่ว่าก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่ง ทีนี้คุณหมอก็แนะนำอีกว่าถ้า หญ้าดอกขาวมันหายาก ก็ ในครัวเราเนี่ยมะนาวนี่แหละครับใช้รักษาได้ใช้บำบัดได้ ที่ทำให้เราอยากเลิกบุหรี่ ก็คือเอาเปลือกมะนาวเนี่ยมาหั่นเอาเปลือกมันนะครับ แล้วก็ เอาเปลือกมะนาวเนี่ยมาเคี้ยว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 ไปสัก 2-3 ครั้งเคี้ยวหลังอาหารก็ได้ หรือเคี้ยวทุกครั้งที่มีการอยากบุหรี่พอเคี้ยวไปนานๆเนี่ย ไอ้รสของฤทธิ์ของมะนาวของเปลือกมันเนี่ย เวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดเหมือนกับรสชาติบุหรี่มันจะเปลี่ยนไป ก็ทำให้เราไม่อยากจะสูบบุหรี่ ซึ่งตัวเนี้ยก็สามารถช่วยได้ แต่ทีนี้ คุณหมอบอกว่า คนที่เลิกบุหรี่เนี่ยกำลังใจล้วนๆ และที่สำคัญก็คือว่า เชื่อไหมครับว่าคนที่เลิกบุหรี่ด้วยการหักดิบได้ผล ดีกว่าคนที่เลิกบุหรี่ด้วยการทยอยลดปริมาณลงไป แปลกไหมฉะนั้นถ้าท่านอยากเลิกบุหรี่ลองหักดิบดูครับใหม่ๆอาจจะทรมาน แต่พยายามนึกถึงคนที่เรารักสุขภาพเราชีวิตเรานะครับ ปฏิบัติตามตนตามนี้ ซึ่งจะได้ผลในการเลิกลดละบุหรี่นะครับครับ <coughs> ขอให้มีความสุขกันทุกคนแล้วก็ รักษาตัวนะครับเพื่อ สุขภาพที่ดีกับเราในอนาคตและคนที่เรารักครับ สวัสดีครับ